สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดไข่คือเก่าค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งดอก ดอกบักยางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ สุดยอดเลยค่ะ งามงาม ตัดโลด พุ่นน่ะพี่น้อง บัดนี้ มาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีกหมู่ อีกหมู่อีกหมู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ สิถ่ายให้เบิ่ง ค่อยๆย่าง เดี๋ยวเห็ดมันสิแล่นหนี เบิ่งพี่น้อง สิเคลียร์ให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เบิ่งเบิ่งดอกน้อยอีก สละ สละนี่นี่นี่เห็นอยู่พี่น้อง นี่แนมเห็นนำข่อยบ่ พี่ อุ้ยบังใบไม้บัง พี่ งามงามพี่น้อง เบิ่งเด้อ มาเด้อมาเก็บนำกันค่ะ โอ้ย สามดอก สี่ดอก กับดอกใหญ่อีกดอกหนึ่ง ปาดพี่น้องเอ้ย ออนซอนนำข่อยบ่ แม่ พี่ พี่ ดอกใหญ่เธอเลย คักบ่พี่น้องคักบ่ งามงามมึงแน่ สุดยอดเลยค่ะ ไปเก็บเข้ากระตาเฮาบัด โอ้ย เห็ดเผิ่งนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งเข้าค่ะ ดอก น้อยๆ อีกเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พุ่น ดอกบักอย่างงามอยู่เด้ค่ะ น้อยๆก็หอมหอม กีป่นแซ่บคือหยังนี่ ไป เดี๋ยว แนมหาต่อ มาหม้องเคยหานี่ล่ะค่ะ ดง ดงแถวแถวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มาหาจักหน่อย พอนอนหลับค่ะ มื้อนี้ค่ะ นี่ นี่ดอกน้อยมัน นี่ดอกน้อยมันพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่มั้ย มีแนวกิน มีแนวกินจักหน่อย พุ่นนะ ตัดขาก่อน ก็งามอยู่ค่ะแต่ว่าได้เครื่องเดียว ไปหาต่อเฮา หอมหอมพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกจอย ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ย่างวนไปวนมา ก็มาเห็นคือเก่า ย่างอ้อมอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ยายเปียกจักไปหอดใส ก็นะ ก็ได้คือเก่า นี่ อ้อม ดอกกกดอกลำดวนอยู่นี่ เดี๋ยวย่างไปอีกจะเข้าไป ไป ปลาก็หาง่ายคือเก่าค่ะ เห็นแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ เด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ได้ดอกใหญ่ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดไข่คักๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดไข่เด้อ พี่ มึงอีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ มาคู่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ สองผุ่น สองดอกน้อยๆ เห็นบ่ นี่ ดงเห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาหาอีก เก็บเก็บก่อน พออีกแล้วพี่น้อง อยู่เดินนี่แหละค่ะ อยู่เดินอยู่เดินเฮา นี่อยู่เดิน เดี๋ยวไปเอาเห็ด ปุ่น ไปเอาเห็ดเพิงเฮาไปเอาเห็ดเพิง นี่เห็ดเพิงน้ำอ้อยเฮาอีก ช็อตนึงอีกดอกนึง ค่ะ เห็ดเพิงค่ะ เห็ดดินจ้ะพี่น้อง ว่าที่เก็บแต่เห็ดไข่ เห็ดดินหรือเห็ดเห็ดยางตัวนี้ มันเป็นยางพี่น้อง มันว่ามันเห็ดดินนี่ ได้เห็ดไข่พ่นพี่น้อง กับเห็ด เห็ดเผิงดำ อยู่ข้างกันค่ะ นี่ไข่พ่นตัวหนึ่ง เอ้ยเห็นบ่งามงามค่ะพี่น้อง คอยหาเห็นคอยได้ค่ะ หาไปเรื่อยๆ ปีนขึ้นโพ้นนะพี่น้อง มาเอาเห็ดเห็ดกอดอกเดียว ขึ้นโน่นขึ้นโพ้นฮะ จักสิลกยากเด้อบัด ที่เต็มตาเฮาอยู่ค่ะ ไปเก็บไปเก็บเรื่อยๆเฮา นี่จังเห็ดดินค่ะค่ะค่ะพี่น้อง นี่จังเห็ดดินเห็ดดินค่ะ เผิงน้ำอ้อยค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งตด <laughs> เห็ดเผิ่งตดวะนะ ก็เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงอยู่เด้อโอ้ เปิดใบไม้หมุนตุยลุยบัดนั้น โอ้ย ดอกงามงาม เห็ดแดงไง เห็ดดินดอกนี้คือดอกใหญ่แต่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เปิดออก เปิดออกจากใบไม้ <laughs> ถึงสิเป็น ถึงจะไม่สวย แต่ก็งาม นะ คือว่าแนวนั้นมา <laughs> อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เจ้าเบิ้งเนี่ย เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งพี่น้องเจ้าเบิ้ง งามเหลือหลาย พุ่น มีหอนแมงมุม เห็ดไข่เขียวพี่น้อง ไปไปเฮา <laughs> ลืมกดวิดีโอพี่น้องเอ้ย บ่ได้ช็อตนั่นจำ มึงเนี่ยเต็มกระตาเลยเด้อบัดนี้ อีกดอกอีกดอกอีกดอกพี่น้อง เอ้ย เอาลวด หูเด้อ อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ ไปไปเมียปนอีกดอกแล้วพี่น้อง อีกดอกแล้ว เบิ่งเปิดออก เปิดใบไม้ออกเบิ่งแน่อุ้ย ขาขาวขาว งามคักปุ่น ปุ่นได้ยินเสียงบ่ เสียงหักพวดบัดนึง งามงาม หอมหอมพี่น้อง หอมเต็มจอเลย อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง อีกดอกอีกดอก งัด กกใหม่ออก เอา เมีย งามงาม โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ พี่น้องเลย เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย พี่น้องเลย มาเก็บน้ำข่อยเด้อ มาเก็บน้ำกันทั้งหมดทั้งเรียนทั้งเมีย โอ้ย มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นเด้อ ได้เครื่องนึงแต่ว่าก็งามงาม เดี๋ยวไปดูไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีกดอกหนึ่ง อีกอีกช็อตพี่น้องอีกช็อต อุ้ยตายใบไม้บัง นี่ แม่พี่น้องแม่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ย ใบตองหลุด นั่น ได้อีก มาเบิ่งพี่ก่อน พี่อีกดอกหนึ่ง น้อยๆโอ้ย เมีย นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งนี่ สองดอก อยู่ข้างๆกัน โอ้ยางงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งดอกนี่เด้อวะนี่ ปุ่นน่ะ แหงงามกว่าทุกดอก เบิ่ง ปล่อย เสียพี่น้องเบิ่ง ปล่อย นอนทายเอาได้เนี่ย <laughs> ปล่อยเมียปล่อยปล่อยเลียนน้ำเห็ด ปูน โอ้ยพี่น้องเจ้ากระเบิ่งเนี่ย ช็อตเด็ดคัก โอ้ยงามงาม มื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่าเด้อพี่น้อง ได้เห็ดไข่ซะส่วนมากเห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ดอก ดอกใหญ่ใหญ่ ได้ดอกเล็กดอกน้อยมันนะ พี่ พี่ โอ้ พุ่นน่ะค่ะ ตาสะอ่อนนำบ่ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ คักคักคักหมานหมานค่ะมื้อนี้หมานหมาน